มันมีคำว่าทีมสุคนทุกอย่างดอกมันก็เป็นพรรคพวกกันเป็นหมู่กันเป็นสั้นละ
เนาะเครียดให้ผู้อื่นบ่เครียดให้ผู้อื่นบ่เวลาเขามาด่ามาอย่าง
โอ้ยดิ ผมกดให้คนไม่เป็นถ้ามือนี้เครียดแล้วมืออื่นผมก็หาย
อืม
ไปดูอันนี้พูดชื่อได้เพราะผมไปเม้นครูนกเอี้ยงอย่างเงี้ยเห็นไหมที่แกออกมาไลฟ์บอกว่าหนึ่งแกบอกมาเหตุผล1 2 3ไปดูนะผมก็ไปเม้นแกบอกว่าแกก็ขอโทษแล้วก็ว่าเช่นกันครับ
เออ
เอ้าคือคุณต้องเล่นโซเชียลให้เป็น บ่เป็นว่าอินกับมันคักนี่กูสิเอาให้มึงตายกูสิจังตุยตุยตุย I love TikTok I love TikTok I love TikTok
อืมอืม
เอาให้มึงตุยกูจะมึงไปขางนึง อันนี้คือคนเล่นโซเชียลว่าเป็นเพราะยังดูบ่เฮาก็สิไปจิตตกวันนี้ บ่ต้องเป็นอันการทำการทำงานผมนี่เป็นคนที่ เบ้าแล้วเบ้าเอาสมมติผมผิดผมก็ขอโทษผมก็แบบนี้
อ่า
อย่างคุณครูนกเอี้ยงอ่ะเราก็เคยมาเป็นวิทยากรวงผม
อ่า
แล้วเว้าผิดข่อยก็ไปด่าเล่า
อืม
แล้วเราก็โพสต์คลิปขอโทษข่อยก็ไปเม่นเล่าบอกว่าเช่นกันครับครู ก็แค่นี้
จบ
นี่คือ เคลื่อนว่า บางครั้งอ่ะ เขากับว่าจำเป็นต้องไปอินกับมันมาก
อืม
ถ้าอินกับมันมากแล้วเราจะไม่ได้ทำการทำงานอะไรเลยแล้วเราก็จะแบบว่า บ่ได้โฟกัสสิ่งที่มันควรจะเป็นแหมทนาย
คือทุกมือนี่บ่ได้ด่าแต่ว่าปล่อยซื่อ
เข้ามาผมถ้ารู้จักผมจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่บ่ได้ปล่อยให้คนเกลียดคนชังบ่ได้ว่าแบบว่าต้องเอากันให้มันตายก็คือบอกว่าหัวมวน คือจังบาบักเฟรมมึงสิอ่ะคือจังบาบักเฟรมบักผากมึงเอ้ยหนามคือจังบาดแตกใช่คนอีหยังคือมาเฟรมหน้ามึงนี่กูนึกว่า เฮ้ยกูบอกถึงสิแหมหนามึงคือท่าทางแต่บักเฟรมหนามึงคือจังโน่นนี่นั่นมึงคือจัง
ๆอืม
บอกให้น้องเจ้าของ
อันเนี้ยแม่นครับอันเนี้ยคืออยากจะบอกแบบแม่แม่ FC หรือว่าแบบคนที่แบบว่าติดตามพี่โน้ตหรือว่าติดตามแบบมันย้ำเราออกมาครับเราบ่มันย้ำเราออกมาเว้าอะเราบ่ได้ออกมาเว้าเพื่อแบบว่า เราต้องการเว้าเพื่อให้มันเคลียร์ให้มันจบกันซื่อๆใน part นั้นแล้วก็จบส่ำนั้น เราเป็นคนเว้าแฮงเว้ามึนตาม ภาษาเรานั่นล่ะแต่ว่าเราบ่ได้อิหยังสุดท้ายแล้วเราก็จบเราก็จบส่ำนั้น
อืม
ใช่ผมเป็นอย่างนี้ทนาย
บ่ได้มีหยัง เพราะว่าตอนช่วง
ผมไม่มานั่ง
แม่นครับเพราะว่าเราสิถูกทัวร์ลงหลาย
อินกับชีวิตใครขนาดนั้น
เราสิถือท่วงหลายเพราะว่ามันยามเราเว้าให้มันแล้วให้มันจบบางทีเนี่ยคนก็สิว่าเราเว้านั่นเว้านี่จริงๆบ่ดอกครับเราต้องการแค่ว่าให้มันจบ
เดี๋ยวพูดได้ว่าบอสโนตหน้าแหล่นี่ฟ้องให้ในเด้อนี่เด้อ นี่
แต่ว่าเท่าที่มองในโซเชียลนี่คือทางบอสเฟรมนี่เป็นคนที่อบอุ่น ส่วนไอ้บอสโนนนี่เป็นคนตลก
เอา
มันภาพมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ
ข่อยขายรอเด้ ข่อยว่าข่อยขายตลกอยู่นี่เด้อพ่อใหญ่พัด จะว่าเจ้าเป็นทนายเจ้ายังก็ได้ติข่อยขายรอเด้
เห็ดมาละเห็ดมาจากร้านหมอกับวินมานี่
ไม่ค่ะหน้าสดค่ะพี่ทนาย
ฮะ
หน้าสด
หมายถึงตัววีกตัววีก
ระวังมันจะโดนข้อหาหลอกลวงผู้บริโภคนะ
เจ้าของนั่นแหมร้องไรแอปสดๆบังกูศูนย์ เลย
โทรศัพท์ซื้อมาเครื่องละ50,000จะมาใส่แอปสดอยู่ไหนผู้ใดสอน
ไฟเอ็นเพิ่นไฟไหลเพิ่นอย่าให้เว้าตาดวงซ่องเขาไปเปียงซะว่าเป็นฝ้าตายซะเนาะอุ้ยตุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คัน
ตุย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 
คันคอยเปิดนาสดไปแอนดานี้ขายบ่ได้เลยข่อยบอก
โอ้ย
ทุกมื้อนี้ก็ขายบ่ค่อยได้อยู่แล้ว
เนี่ยเขาเจ้าหู้บอก
บ่เด้อข่อยขายดีเด้อ
เอาไฟลงปั๊บติดดานนี้ขายมาออกแล้วข่อยบอกเลย
เอาจะไปหาบ่อยน้องให้นวงเจ้าจะไปหาบ่อยน้องให้นวงพญายพัดมันก็ดี
แต่นี่คือความจริง
ใส่ดีอีหลี
เออ ได้ดีอีหลี
เอาเจ้าคือได้หมวกข่อยคือบ่ได้หมวกบ่ได้เราเอิ้นเฮามาบ่อันส่งขวัญของขอของขวัญให้เด้อซุ่มเอฟส่ง
เอาก็ได้รางวัลเนาะ
FC นี่ ส่งให้แต่พญายพัดนั่นล่ะ
เอาผมบ่เคยได้อีกเทื่อนี้
มุเจ้าคือสิอยากได้ผัวเป็นทนายครับเนาะ
เขาบอกว่า
เอียงต่อ
ส่งให้ข่อยนำแน่
อย่าว่าให้ด่าดีเด้อเขาบอก
ส่งให้แต่พญายพัดนั่นล่ะข่อยก็มีหัวใจเด้อ
ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ
ข่อยว้ายได้แล้วได้แล้วดุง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 
เอาทำไมผมไม่ได้ล่ะคนดูผมตั้งเยอะทำไมไม่ขึ้นล่ะหมวกอะ
ใคร
บ่แม่น
เขาจะไปให้เธอเนาะดูหน้าเธอหน่อยส
ไม่ใช่บ่แม่นใครเจ้าสร้างบอกบ่แม่นใครเจ้าสร้างบอก
ิ เอาอย่างอีกอยากฟังอย่างอีก
ใครเจ้ารับสร้างบอลเฟมบอก
ผมว้าได้อีกแล้ว
บอสโน้ตรวยแล้วนั่น อย่าไปให้เล่าเพิ่นบอกบอสโน้ตรวยแล้วอย่าไปให้เพิ่น
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เอามันเป็นการให้กำลังใจกัน ข่อยก็ต้องหาค่าทนงทนายบ้างฮะข่อยไปฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ข่อยก็ต้องหาเงินบ้าง
เอาคือเก่ามานี่หน่อยๆก็จะเอา
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้หมวกแล้วเห็นบ่คนได้ค่อยเหมือนกัน
จะเอาตัวนี้ขนาด ขากาแฟเนาะ ขากา แฟตัว
บอกมันต้องถือฟ้องจักมือนึงกระดอกบอสโนดนี่เพราะว่าเหมือนเบาหลายต้องถือจักเทียนึงต้องมี
แต่สิเจ้าล่ะผู้ฟ้องข่อย
จักบาท ผมบ่ฟ้องผมบ่ฟ้อง
เราบ่บอกไปทั่วไปทีดอกเราบอกมีแกนมีสารอยู่
ข่อยบ่แม่นคนประสาทเดี๋ยวว่าจะได้ไปหารายได้คนปานนั้นอ้ายเอ
เออ้
ยข่อยมีการมีงานมีธุรกิจใหญ่ตัวให้ข่อยเฮ็ดอันนี้ข่อยบอกไปแล้วคือบอกไปแล้วในมุมมองของข่อยอุ้ยขอบคุณครับแค่นั้นการที่เขาจะไปแบบ
แล้วถ้า
ไปเว้าแบบเว้าให้ ตุยกันเลยขังนึงอ่ะคือ ข่อยก็ต้องมีลูก
มันประสาทเสียเฉยๆพี่น้อง
ข่อยก็หนึ่งข่อยมีครอบครัวต้องดูแลสองข่อยมีธุรกิจสามชีวิตข่อยบ่มันบ่ได้มันเป็นคนว่างงานแหม
แม่น
ว้ายฉันได้อันนี้ค่ะฉันได้อันนี้ค่ะว้าว
เอาทำไมมีเป็นอย่างทุกคนก็ให้แต่พอใหญ่โนด
ฉันเป็นคนน่ารักและจริงใจไงฉันไม่เหมือนเธออบอุ่นจนมันห่อนจนมันใหม่ ใหม่ขึ้นหนาเพราะยายพัดนั่นน่ะ
อุ้ยหน้าวงขาวมากไฟซื้อมาหลอดแพงมากเลยนะ
เอ้ย
อันนี้รู้ไหมอยู่ในนี่คุณบอกนี่เขาอยู่สนามแบดมินตันด้วยนี่เจ้าคิดบ้างว่าข่อยลงทุนซ้ำใด
แม่ คอยอยู่ร้านหมูกระทะคอยหิวข้าวคอยอยากกินหมูกระทะ
ไม่ได้อย่างน้อยก็สักครึ่งชั่วโมงหน่อย FC เขาก็รอ
ใช่อย่ามาทำนิสัยแบบนี้บอสเฟรมคุณเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์คุณเป็นนั่นคุณเป็นนี่คุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ทุกคนเขารอ
เขาก็รอดูว่า ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย
มึงสิเปล่าไปกินเห็นหยังอ้วนท้องว่าถั่วกล้วยนี่
โอ้ได้คือกันเดี๋ยวเดี๋ยวได้หมวกเหมือนกัน
มึงกับสำรอกที่อาหารที่มึงกินออกมามาเคี่ยวต่อ
ปล่อยมาเลย
ไม่ได้เคี้ยวเอื้องดิ
ศูนย์
ปล่อยมาเลยผมอุตส่าห์ติดต่อไปตั้งแต่กลางวันแล้วนะว่าขอเวลาหน่อยช่วงนี้ได้ไหมยากคักยากคักขึ้นมาเสีย
บอกอีหลีข่อยกันยากอีหลีแต่ข่อยเฮ็ดเพื่อเจ้าพ่อใหญ่พัดพอข่อยบ่เคยพ้อเจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมเข้าใจว่าบอสโนตอุตส่าห์จะอุทิศเวลาให้ผมขอบคุณมากเลยแต่บอสเฟ้มนี่แหม่
เอาก็อันนี้ก็อุทิศเวลาให้เหมือนกัน
เวียก
ฟัง
เนี่ยก็
หลายอย่าง
จอดรถเนี่ยอยู่เนี่ย
เจ้า อย่าเถียงกันบักอ้วน
ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
บักอ้วนอย่าฟังบักถังแก๊สมึงฟังกูก่อน มึงอย่ามีเรื่องกับใครก็มีเรื่องแต่อย่ามีเรื่องกับทนายพัฒน์นะ แล้วก็สอง ขันผู้ได้ว่าข่อยเจ้าน้ำฟองเลยเจ้ามาเงินที่หลัง
เนี่ยไอ้ฟองก้อนบอก เมื่อเช้าตกจากผู้ใดเขาว่าบ้านผมผู้หนึ่ง
พอได้อันค่าน้ำหมูกน้ำมันค่าน้ำค่าไฟเฮาตัวอ้ายเอ้ย
อันอยากถามแม่มือนั้นแม่เห็นเขาเจ้าไปงานวันเกิดอันผู้ใหญ่บ้านแม่อันขวดอีห่อหยังคือตีลังกากันคักตีลังกากันแน่แท้ ก็ถามอยู่ อีห่อใด
ข่อยคนหนึ่ง
เจ้
ข่อยไว้ตัวท่าน
แล้วหนีกลับก่อนผม ผมก็ได้ถือหิ้วปีกกลับ
ผู้ใดก็ไอ้หยังก่อนรักๆอ่ะนักร้องอ่ะผมอุตส่าห์ติดตามเห็นหงายเพิ่งเพิ่งไอ้เก้าอี้
ให้บอสหน่อย โอ้ยลูกข่อยเด้อนั่นลูกข่อยเด้อนั่นจะไปหาว่าให้ลูกข่อยเด้อ
อุตส่าห์ติดตามมาตั้งโดนอยู่กับเดาฟ้าปีนคอยเห็นหงายเงือบใส่อันเก้าอี้อยู่
อุ้ยขวาอันนี้ฉันได้อะไรนี่ฉันได้อะไรนี่อุ้ย อุ้ยฉันได้รถไฟด้วยรถไฟเหาะ
ค่อย ทำไมค่อยไม่เห็นได้รถไฟล่ะ
ทำไมผมไม่ได้อ่ะ
ก็ FC บอกว่าไว้ให้บอสเก็บตังค์ไว้จ้างทนายพัฒน์ไง
นักเรื่องละ500,000ขึ้น
เจ้าก็สิเอาจนมันรวยเถียวเดียวเลยตีอายเจ้าก็สิบ้อนเห็นใจกันแน่ตี
จังสี่บอลโนซุมืออยากเฮ็ดจักสองเรื่อง
เออบอกมา
เฮ็ดงานสองมือนอกนั้นเว้าพื้นคนอย่างเดียว อยากได้คดีแบบนี้ทำสักสองเรื่องต่อเดือนแล้วก็นอกนั้นเว้าพื้นคนอย่างเดียว
เอาสิซะ เขาจะไปหาว่าพื้นคนขนาดนั้นเลยถอนเขาก็แค่วิเคราะห์ตามสถานการณ์บ้านเมืองซะ อันบอกพื้นคนน่ะมันคือจังพวกเขาเป็นคน
อืม
มันบ่จบ
แบบว่าบ่มีเวียกมีงานคือจังแบบว่าไปหาหยุ่งเรื่องชาวบ้านขนาดนั้น
มันคือไทยกลุ่มนั่ง มันคือจังไทยกลุ่มนั่งอยู่หลังกกไม้หลังบ้านน่ะ ซุมบ่มีเวียกบ่มีการเฮ็ดนั่น
มันก็บ่มีอีหลีได้หรอ
ตัวสิอยากถามยังข่อยไปเอาเด้นี่ข่อยศูนย์
เอ้า เออ
คำนี้บอกที่จริงอะอยากมันมีประเด็นหลายประเด็นหลายอยากถามแต่ว่าแบบเอ้ยมันจบไปแล้วมันอะไรอย่างนี้
เบ้าเรียนเบ้าเรียน แต่ว่าเรา เอางี้คุยกันได้ให้พูดถึงมุมมองได้แต่เราจะไม่พาดพิงบุคคลที่สามโอเคไหม
โอเค
สงครามนอกสมรสตอนนี้มองจังไหน
ในอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวถ้าหันหน้าคุยกันได้อยากให้หันหน้าคุยกัน แต่คิดว่าถ้ามันเลยจุดที่จะคุยกันก็ใช้กฎหมายในการ ไกล่เกลี่ยเอาอย่างนี้นะพี่ทนายผมมองว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหรือข่อย ทุกคนน่ะต้องจบเราต้องไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆกับคนใหม่ๆเราไม่รู้ว่าโลกเราอ่ะจะเหวี่ยงให้เราไปเจอใครบ้าง
บ่ฮู้ว่าสิแล้วกันมือใด
ไม่มือหนึ่ง ยังก่อนนะ
บ่ฮู้ว่ามันสิตุยไปมือใดเนาะบ่ฮู้ว่าสิจบมือใด
เออก็คือ ถ้าอยากนี่ก็คือแบบคุยกันยังไงคือ บางครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะมันก็จะมีนี่เข้ามาครอบครัวกับสิ่งประกอบไปด้วยลูกเข้าเด้าดากโน่นนี่นั่นแม่นบ่
ว่า
บอสโนดเป็นโตกลางจากพื้นที่แล้วก็เอิ้นมาคุยกันได้บ่ทั้งสองฝั่ง
ผมว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้วแหละ ถ้า
เป็นจุดที่ต่างคนต่างมีมุมของคนแล้วอ่ะ
อยากคุยกันผมก็ยินดีผมยินดีเอาผมยินดีมากถ้าอยากคุยผมก็ยินดี มานั่น เออ
ผมอ่ะติดต่อทั้งสองฝั่งไม่ขอบคุณของเขาได้ผมติดต่อทั้งสองฝั่งแต่ว่าไม่ได้ติดต่อไอ้มียิ่งโดยตรงหรือว่าคนใกล้ชิดแต่ว่าทีมกฎหมายของเขาอ่ะคุณฝนผมก็ติดต่อผมก็ถามอยู่นะว่ามันมีทางที่จะคุยกันได้ไหมหรือว่าคุยกันแต่เขาเจ้าก็บอกว่าเกินมาอยู่กับที่จริงอ่ะมันเป็นเรื่องครอบครัวเนาะมัน
แมน
เป็นเรื่องครอบครัวเป็น
ก็อยากเขาไปยุ่งแม้ไม่อยาก บรวบ
ใช่
มัน นั่นล่ะคือว่าในดอก
แต่ว่าเขาก็สมมติว่ามีพื้นที่เจรจามันก็พร้อมอาจจะพร้อมคุยเด้
ดีเท
ก็ดีนะได้คุยกันได้ ทำความเข้าใจได้ทุกคนต้องเดินไปข้างหน้าน่ะ
แต่ว่าอย่างที่ว่าล่ะครับเพราะว่ามันก็เลยมาแล้วเพราะว่าอย่างที่พี่โน้ตบอกครับมันมีปัจจัยหลายอย่างคือด้วยความว่ามันเป็นทุกคนน่ะคือคนของสังคมเนาะนะครับถ้าใจบ่นิ่งใจบ่แข็งเนี่ย เขาเจอคนรอบข้างบางเทื่อเนี่ยการตัดสินใจบางอย่างอ่ะมันไม่ได้มาจากตัวเราอันนี้คือในมุมของผมถ้าผมมีคนรอบข้างหลายนอกจากว่าใจเฮาสิแข็งบ่ได้อหยังเสียเฮาอยากจบในส่วนของครอบครัวอีหลีเฮาก็คุยกันได้แต่ว่าบางที่เนี่ยมัน
อืม ครับ
control ไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราณตอนนั้นเนี่ยเราจะฟังใครหรือเปล่าเราจะแบบ มีเสียงที่แบบว่าอาจจะส่งมาให้เรามีการตัดสินใจที่บ่แม่นเฉพาะความคิดเฮาอ่ะหรือเปล่ามันก็เลยอาจจะค่อนข้างที่สินี่แน่แต่ถามว่ามันสิจบกันสิจบก็สิจังซั่นล่ะก็ต้องคุยกันแต่ต้องคุยกันโดยสองคนอีหลีโดยที่บ่ได้อิงผู้ใดเด้นะครับบ่ได้อิงผู้ใดต้องแค่สองคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของครอบครัวมันก็มีอยู่แค่นั้นอย่างผมอยู่กับภรรยาผมเถียงกันด่ากันผมบ่ได้ไปหาผู้อื่นเด้เราตกลงกันคุยกันจบแค่กันแค่นั้นพอส่วนเพื่อนคนอื่นคนรอบข้างอ่ะสมมติว่าผมอยากปรึกษาพี่โน้ตเราก็ปรึกษาได้แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องตัดสินใจของเราเองแค่
ใช่ใช่ อืม แมน
จบของเราแค่นั้น
ที่จริง
บ่ได้ว่าตรงนี้พี่โน้ตมานั่งคุยเป็นกลางมันบ่มีหรอก
อีหลี แมนอยู่
นะครับ
มันควรอย่างนี้เนาะมันควรปรึกษาแต่ละฝ่ายปรึกษาของแต่ละฝั่งมาก็จริงถูกไหมแต่ว่าเวลานั่งคุยอ่ะบนโต๊ะเนี่ยสักสองคนเลยกลางกัน
ปรึกษาได้ ได้คุยกันสองคน
คุยกันด้วยความเปิดใจแล้วก็อาจจะบอกว่าอีบอกเอาเลยตัดสินใจแล้วพี่จะยังไงพี่จะบอกบังคับให้ผมเอาไม่เอาผมบ่เอาแล้วผมข้อแล้วจบบันทึกกันให้เรียบร้อยผมว่าแบบนี้น่าจะดีเด้
อืมถูกต้องมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
บอกเรื่องอื่นซะเอาเรื่องอื่นซะปวดหัวอยากกินเอา
เออเนาะเรื่องนี้จ้ะมันเฉียดมันสิเครียด
เจ้าเสียว่าเรื่องไหนอ่ะ
บอกเรื่องว่านเจ้ามีลูกมีเมียไป เจ้ามีครอบครัวไปพญพาเจ้าเป็นยังไงสมมุตินี่
เจ้าเจ้าก็มีครอบครัวแล้วอัน บอโนเจ้ากับพ่อได้แล้วมันพ่อแล้วล่ะมันกระเทาแน่แล้วเหลือตัวแน่นิดหน่อยแล้วนะไปฮอดใส่คนก็สิบอกตาอันพ่อยีโนดอีกแล้วพ่อยีโนดอีกแล้วอีก
เอา ฉันเป็นคนแก้ปัญหาสังคมดีก็ได้หน่อยไปวิ่งเล่าไปฆ่ายาบ้าไปฆ่าโน่นฆ่านี่ฆ่ายาเสพติดฉันเป็นคนแก้ปัญหาสังคมฉันให้เงินเด็กน้อย
เจ้ เดี๋ยวเขาได้ออกข่าวอีกอยากได้เงินแถวนั้นคือไปหาพ่อเยโนดมีเงินให้ตลอดอย่าให้มันเป็นข่าวสิทอ
มันดีแล้ว อันนี้มีความสุขเป็นประโยชน์ไอ้เอ้ย
หมู่เขาน่ะก็สิแบบอายผมว่าค่ะมันเป็นยังไง
กันเจ้ากับกันใจตุยรถขันอ้ายหลายน่ะนะ กูศูนย์
มาไกลแล้วจ้ามากะแล้วแต่เพิ่นล่ะครับผม
แต่ว่าผมมองอย่างนี้นะไอ้เรื่องคนส่วนตัวต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนของไอ้สาธารณชนมันเข้ากับเป็น
ไกล
ใช
กระแสแต่ว่าคนก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติแต่ประเด็นที่ว่าสิ่งที่บอสโนตพูดอะว่าวิพากษ์วิจารณ์กันไปเอาแต่ความเหมาะสมอย่าเครียดให้กันเราเสพสื่อด้วยกันเราเข้าด่ากันปล่อยกันเจ้าวิพากษ์วิจารณ์มาเจ้าก็บอกว่าคุยกันแล้วก็จบไปเป็นหมู่กันผมว่าแบบนี้ดีกว่าได้เนาะ
่ ใช่ ก็คือยังคู่นกเอี้ยงกันเอายกตัวอย่างเลยเป็นคุณนกเอี้ยงนั่นแหละสุดท้ายแล้วแกก็รู้สึกว่าแกพูด
ก็ต้องอย่างนั้น
แบบแบบแรงเกินไปโน่นนี่นั่นแกก็ออกมาพูดว่าแกขอโทษสุดท้ายแล้วถ้าเขารู้สึกผิดแล้วเราจะไม่อภัยกันเลยเหรอ
อืมแมน
ถูกต้องครับ
เข้าใจบอมันก็สิบ่ให้อภัยกันเลยบอกมันเป็นยังไงมันต้องแบบตุยกันไปข้างนึงเลยบอกซึ่งมันก็
แมน
ยังว่านั่นล่ะ มันก็ต้องคือเราทุกคนมีภาระหมดมีหน้าที่การงานหมดจะมากันเป็นเอาเป็นเอาตุยมันกับบ่แมน
แม่นครับ
ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยหลดเนาะ
มันต้องมีสักมือหนึ่งที่เฮามีความเห็นตรงกันถูกบ่
มือเมื่อย
มื
ว่า
อหนึ่งมันบ่เห็นตรงกันแหละมันมีแต่คนเก่งๆแต่ว่ามือหนึ่งมันจะมีความเห็นที่ตรงกัน คนอ่ะ
มือเมื่อย <laughs> มือ FC เมื่อย
เพราะ FC ครับที่พวกเราพูดเนี่ยพวกเราไม่ได้พูดถึงหมายว่าทุกคนต้องคิดเหมือนเรานะ
ใช่ใช่ใช่
อัน นี้เป็นมุมมองของพวกเฮา เป็นมุมมองซึ่งเราก็ต้องยังว่าแหละบางทีต้องมาถกกันบางที
แม่นครับ
สมมติ ผมพูดไปแล้วผมผิดผมอาจจะคิดไม่ได้แต่พอได้มาคุยเช่นพี่ทนายบอกว่าบอสโนตลองไอ้มองในมุมนี่เบิ้งบอผมอาจจะชุดชีก็ได้ว่าเออว่ะ กูลืมมองมุมนี่เออว่ะมันคือมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่
อืม
การที่พวกเรามาเว้ากันมาโซเลกันเท่ากับว่าแมนว่าเขาสิต้องไปเข้าคางแบบต้องแบบเอาเป็นเอาตายหรือเป็นคือเอาตรง มันต้องเป็นเรื่องของเฮานำสุดท้ายแล้วคือจังบอสเป้งบอกว่าเขาก็ต้องมาตัดสินใจในส่วนของตัวเขาเอง
แมน อืม
ในเขาให้คำปรึกษาได้เขาก็ให้คำปรึกษาใน คำปรึกษาของเราก็คือมันจะไม่ต้องไปทำลายกันทั้งสี่แหมไม่ได้แบบว่าคำปรึกษาที่แบบ
ต้องเอามันเลยตรงนี้มันเลยบ่แม่เพราะว่าสุดท้ายแล้ว
แบบนี้แหม
บ่เกิดประโยชน์ถ้าจะมัวแบบมีแต่คดี20คดี30คดีมีคดีนึงมันจะมีคดีสองทันทีไม่เกิดประโยชน์เลย
สุดท้ายแล้ว มันไม่เกิดหรอกมันเหนื่อย มันเหนื่อยหรอกมันบ่ได้กระทบแต่นี่หรอกครับผมทุกคนล่ะทุกคนล่ะไปบางคนมักแบบว่าต้องสู้กันต้องสู้กันพี่น้อง คนเฮานี่ อยู่แบบสบายใจอ่ะมันดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับสภาพจิตแต่ละคนมันบ่ส่ำกันเดะ
อืม
สภาพจิตแต่ละคนบ่ส่ำกันเฮาบางคนบางเทื่อเฮาคิดว่าเฮาเก่งล่ะแต่ว่านี่พอเฮาสู้เฮาเก่งไปสุดท้ายแล้วเฮาจมเองก็เป็นเดะ เพราะว่าอิหยังเพราะว่าสติสตังค์เฮาไปหมดแล้วเพราะว่าเฮาคิดแต่ว่าเออคนนี้บอกว่าเอาเด้อคนนั้นบอกว่าเอาเด้อจั่งซี้
ครับ
มันบ่มีคำว่าถอยบ่มีคำว่าจบมันก็สิยาวไปเรื่อยๆมันก็บ่แปลกที่ว่าเออบางทีเฮาเหลียวเบิ่งทางข้างผู้นี้ประสาทไปแล้วผู้นี้ เป็นหน้าอมทุกข์แหน่ผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้มันสิเป็นจั่งซั้นเพราะฉะนั้นน่ะทุกเรื่องคันมันเกิดปัญหาก็แค่จบกันเคลียร์กันให้มันจบส่ำนั้น